วันนี้มีงานแต่งอีกนะครับ ว่าไงจ๊ะสลามอะลัยกุม
เออใช่ถูกใช่ถูก
ยาสลามอ่ะ ถึงแล้วได้มาคนเดียว คุณมาคนเดียว
มาแต่ตรวจมาแต่ตรวจ
มาอนนไม่นับเลยอนน เอามา เอางั้นหนัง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 
แล้วทีม ไปไหนหมดไปทีหลายคนเนี่ยเออ
อันนี้วันนี้เขาเจาะจง
เอาเลย
นี่นะครับโต๊ะนี้ วี ไอ พี ไม่ธรรมดานะครับเจ้าของร้านมาบริการเอง มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
เราหนักเยี่ยวเนาะ
อืม ครับอันนี้บางหมานไม่คุยกับใครแล้ว
มาจากสวน ไปกินข้าวเช้าดิ
ไปกินข้าวเช้าที่
ขับรถร้อยโลแล้ววันนี้
ไปได้มา
ไปนู่นขับไปขับมา
จะเดาเนาะอีนั่นจริง
แล้วพี่ลงมาเลยไหม
ขึ้นลงเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วว่า ขึ้นไปมาว่า
ตัดกันนำนะครับ
เออแบบนี้ใช้ได้
บอกแล้วเจ้าร้านบริการเองกันว่าเอาแบบนี้ด้วยเหรอ อ่าแบบนี้ด้วยจังหวะบางเงินเอาแบบนี้ด้วย
มาเอากันไหมอ่ะ
มาเอานำไร นำไปล่า
เออเหมือนกันมาเลย
อืม
แต่นายกโอ้นู้
โอ้ที่ปรึกษาเออที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี
ขนาดใหญ่เลย
ขนาดใหญ่เลย
นั่นเลย
อืม
ไม่ว่ากันเลยฟ้านเลยนายกมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ห้าเรื่องนี่กายเราที่ห้าเรื่องนี่กายเราที่
อ่า
หน้าที่ผมเลยนะ
อ่าใจ
เอ้นี่เล็กมันนี่นี่มันก็ว่ามันตำใจเตือนแล้วเตือนเลยนี่
ไอ้เมียเราไปอยู่ปัจจุบันนี้นี่การที่อินเดีย
ก็เลยไม่รู้ทำนั้นมุสไตมุสไต
มันใจเย็นเป็นไปไม่ได้ ถ้าแดงมาดังแต่ต่อเลยตอนนี้
ไอ้เมียเราเรานี่การที่อินเดีย ซึ่งนี่มาอยู่มาครบแก่อาทิตย์ปีเลยครับนี่เป็นการที่วันเราทั้งที่
เออ
นี่การคนเดิม นี่การคนเดิม
อ๋อนี่คนเดิมอีผมตาฟังกันเลยนึกว่าบางบ้านบอกว่ามุสไตยินเนาะ
ครับเดี๋ยว
มาเก็บหนังตัวนี้
ไม่รู้นี่นางจะบ้าตัวนะ
ฮะ
นางจะบ้า
อ๋อหนังจะบ้าอ่าโอเค
นี่
ฮะ
รูปเดียวรูปเดียว
รูปเดียวเหรอ ตรงไหนตรงนี้
มันก็ได้ก็ได้ว่ามันเลยอันนี้มันเลยจากนี้
นี่นะครับตากล้องประจำตัวพี่บ้า ท่านอดีตนายกกองแห่นะครับบางสันติ โอ้โหตากล้องส่วนตัว ไม่ธรรมดานะครับท่านนายกเป็นตากล้องให้เอง
คนทีละคนทีละคนเนาะ
วันนี้เจอตัวจริง
อ๋อ
ติดตามในเฟซไง
อ๋อเจอแต่ในเฟซ
เจอแต่ในเฟซ
อ๋อได้ได้ได้เอาเอาเอาถ่ายรูป เจอ เอฟ ซี วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนั้นจะซ่อนแสงกว่าไปฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหม
กองแห่กระทะร้อนครับอดีตนายกกองแห่ครับ
ไปไป ไปหลายรอบค่ะไปไป
อืม เอานะเอานะตรงนี้นะ หนึ่งสอง เอามาจากไหนครับอ๋อโกโค เอาสามคนนะครับสามคนอ่ะ
เฟซไปเยี่ยมแม่ใช่ไหม
อ๋อดูเฟซอยู่เหรอ <laughs> วันนี้เจอแล้วใช่ไหมเจอตัวจริงแล้ว เอาเอามาเพิ่มมาเพิ่มถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาเอานะ อ๋อแฟนพันธุ์แท้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะเดี๋ยวจะมีในคลิปต่อไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะอยู่ในคลิปต่อไปด้วยต้องขออนุญาตไปตรงนี้เลยนะ
ออกงานอีกแล้ว อะไรนะอะไรอะไรก็กู
นี่ของเทเห็นไหม
บัญชา
บัญชาเสมมาดนั่นรู้จักทั้งชื่อจริงทั้งชื่อใช่ไหมโอ้ของแท้ เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
ติดตามเอ้าดูทุกวัน
โอเคครับขอบคุณมากเลย
ลูกเรียนจบหมดแล้ว
จบมาแล้วได้ได้โอกาสเที่ยวแล้วใช่ไหมเออเที่ยวแต่มั่งไม่ได้
ไปเลยนะ
ครับครับครับโชคดีครับโชคดีครับสลามัด
ไหนนะ
เดี๋ยวกลับปัตตานีเลยเหรอ
ไปเซ็นทรัล
อ๋อไปเซ็นทรัลก่อนไม่ใช่มาแล้วต้องไปก่อนโอเคครับโชคดีโชคดีครับ
ลดราคา
อืม เราก็ต้องกลับแล้วครับเสร็จงานแล้ว เราก็มาเขียวตั้งสองคนวันนี้
ไม่ไม่หลงคู่
ไม่หลงคู่ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
I love you。你的笑脸就像我的春天，你的笑脸就像我的春天。